สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ พร้อมภารกิจสำรวจดาวอังคาร สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประสบความสำเร็จในการปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศด้วยระยะทางที่ยาวไกลถึง 500 ล้านกิโลเมตร ในการเดินทางไปสำรวจดาวอังคาร คาดลงจอดได้เดือนกุมภา ปี 2021 สำนักข่าวบีบีซีรายงานว่า สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประสบความสำเร็จในการปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวด โดยการปล่อยจากศูนย์อวกาศทานีกาชิมาในประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่แผนปล่อยจรวดในสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องถูกยกเลิกไปเพราะความไม่เหมาะสมของสภาพอากาศ การเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางด้วยระยะทางที่ยาวไกลถึง 500 ล้านกิโลเมตร โดยมีเป้าหมายสำคัญในการสำรวจสภาพอากาศและภูมิศาสตร์ของดาวอังคาร ซึ่งการเดินทางของที่มีน้ำหนักมากถึง 1.3 ตันนี้ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 7 เดือนก่อนจะสามารถลงจอดที่ดาวอังคารได้ในเดือนกุมภา ปี 2021 ตรงกับช่วงการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ในการครบรอบ 50 ปีของสถาปนาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พอดี ด้านรัฐมนตรีด้านวิทยาศาสตร์แห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ผู้นำโครงการกล่าวด้วยความตื่นเต้นหลังเห็นภาพการทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของยานเป็นไปด้วยความสำเร็จ ว่าการปล่อยจรวดในครั้งนี้เกิดขึ้นตรงกับวันที่สหรัฐประสบความสำเร็จในการนำยานอพอลโล 11 ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อปี 51 ปีที่แล้วในวันเดียวกันพอดี ซึ่งเมื่อสามารถลงจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จ ตนเชื่อว่าประชาชนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต้องดีใจไม่แพ้กัน แม้ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะมีประสบการณ์ไม่มากเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านอวกาศ แต่ที่ผ่านมาก็พยายามอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาศักยภาพด้านนี้ ซึ่งในประวัติศาสตร์โลกมีเพียงแค่สหรัฐ ยุโรป รัสเซีย และอินเดียเท่านั้น ที่เคยได้สำเร็จ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ของยูเออีได้ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐ ทำให้โครงการครั้งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาเพียง 6 ปีเท่านั้น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองก็เชื่อว่าจะทำให้เราเข้าใจได้มากกว่าสภาพภูมิอากาศดาวอังคารที่แท้จริงเป็นอย่างไร และทำไมน้ำและอากาศปริมาณมหาศาลบนดาวอังคารจึงหายไปอย่างรวดเร็ว มากกว่านั้นผู้พัฒนายังหวังด้วยว่านี่จะเป็นโครงการแห่งแรงบันดาลใจซึ่งจะสร้างความกระตือรือร้นให้กับเยาวชนในประเทศและภูมิภาคหันกลับมาให้ความสำคัญ